สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมาเล่นเกม Way of the Kill Lane นะคะ หรือน้องกิเลนซิงกิเลนใจของเรานะ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝากสามคำเลยนะคะ โค้ดแรกคำว่าเปิด ไปค่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยค่ะ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งเอ่ยหนึ่งใจ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องพาพี่ๆไปตีตั๋วเจ็ดกันก่อนเลยแล้วกัน ตั๋วเจ็ดนั้นทีเด็ดจริงๆนะคะ เขาว่ากันว่ามาแบบนี้นะ อือหือ และยังไงวันนี้น้องกิเลนซิงของเราจะรอดหรือจะร่วงนะคะ มารอดูกันเลยนะ จะสร้างตำนงสร้างตำนานให้เราอีกหรือเปล่านะจ๊ะ อือหือ ยังไงและเปิดแรกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ สิบไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้ และอือหือ นึกว่าจะไหลต่อเนื่อง ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเรื่อยๆมาเรียงๆ อย่าเร่งรีบนะคะพี่ๆ เดี๋ยวจะนอนที่แคบเด้อ ยังไงจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยสองและมีวายมาเชื่อมเคจังหวะนี้บวกไปสิบสองเฮ้ย และถุงทองไหลมาอีกเจ็ด วายมาเชื่อมอีกจังหวะนี้บวกไปสิบห้า เอาเรื่องจัดและสิบไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีกสอง และ scatter ได้ลุ้นยังไงหมับหมับเฮ้ย แล้วมีวายมาเชื่อม Q จังหวะนี้บวกไปสิบหก ไปครับลุ้นต่อครับ ยังไงหมับหมับหมับเอ้ย โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับนี้ ไปกันต่อเลยดีกว่า อย่ารอช้าอย่ารอช้าไปลุ้นฟรีกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้จะทีเด็ดหรือเปล่านะคะ มารอลุ้นกันเลยนะน้องกินเลนซิ่งของเรานะ และได้คูณเพิ่มนะคะ ทีนี้จะได้เพิ่มคูณทีละสองนะจ๊ะพี่ๆเน้นๆบอกเลย ยังไงและไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไปสี่ เห็นไหมคะ คูณของเราจะเพิ่มมาทีละสองทีละสองนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าเราได้นะจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลย จังหวะนี้ไหลมาอีกสิบสองเฮ้ย เอาเรื่องจัดยังไงโอ้โหและ เอ ช่องแรกไม่ลง ไปค่ะไหลกันต่อเลยดีกว่านะคะ เล่นจังหวะนี้ผักกาดไหลมาก่อนเลยนะคะ บวกไปอีกยี่สิบแปด แล้วได้บวกสปินไปอีกหนึ่งหูยสวยๆไปเลย จังหวะนี้ไหลมาอีกแล้วค่ะห้าสิบแปดไปค่ะไหลไม่หยุด โอ้โหได้บวกสปินมาอีกสองนะ บอกเลยว่าเน้นๆ ไหลกันยาวๆ ไหลกันเป็นทั้งคืนเลยทีเนี้ย ยังไงมาพอให้เหรียญไหลมาก่อนเลย บวกไปอีกสิบแปด และ J ช่องสองอู้ย K ช่อง K ไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้สี่สิบหก และ J ไหลมาต่อเนื่องเต็มกระดานอีกจังหวะนี้หนึ่งร้อยหกสิบสาม มี Y มารออีกจังหวะนี้น้องเหรียญไหลมาก่อนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบหก ไปค่ะไหลกันต่อเลยดีกว่า ไหลปุยเลยไป รางวัล super mega ไหลมาก่อนเลยสามร้อยห้าสิบสี่ ไปค่ะ ขอแบบไหลจัดหนักจัดเต็มหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะน้องกิเลนซิ่ง อยากได้ซิ่งซิ่งอ่ะจัดให้พี่หน่อยยังไงเออยังเหลืออีกสี่หมุน หมับเขาให้มีวายมาเชื่อมอีกจังหวะนี้ไหลมาสองร้อย หกสิบเอ็ด และถุงทองไม่ลงนะ อื้อหือน่าเสียดายจัด ไปค่ะรางวัลเมกะไหลมาก่อนเลยสองร้อยหกสิบเอ็ด ลุ้นกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้ผักกาดไหลมาก่อนเลยครึ่งกระดานบวกไปห้าร้อยสิบแปด เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำรางวัล super mega ห้าร้อยสิบแปดจัดไปกันต่อเลยดีกว่านะคะพี่ๆค่ะอย่ารอช้านะอุ้ยแล้วได้บวก spin มาอีกหนึ่ง โอ้โหบอกเลยอย่างนี้ก็ไหลไม่หยุดเลยดิครับ และสองหมุนสุดท้ายนี้เคไหลมาก่อนเลยสวยๆบวกบวกไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คิวไหลมาต่อเนื่องอีกจังหวะนี้ยี่สิบสี่ เหรียญช่องสองโอ้โห ไม่ลง ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะยังเหลืออีกหมุนสุดท้ายจัดให้พี่หน่อยมาเขาให้ ไหลมาก่อนเลยค่ะจังหวะนี้ยี่สิบหกและเคไหลมาต่อเนื่อง บวกอีกสามสิบเจ็ดแล้วได้บวก free spin มาอีกหนึ่ง เอออย่างนี้ก็ไหลกันยาวๆเลย โอ้โหเอาเรื่องจัด ไปค่ะน้องกิเลนซิ่งของเรานะคะรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยห้าสิบห้าและได้ลุ้นฟรีอีกหนึ่งที อือ หมั่นเขี้ยวจริงๆรางวัลรวมจบไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ไปค่ะลุ้นกันต่อดีกว่าที่ไหลนอก จะดีเหมือนไหลในหรือเปล่ายังไงไหลมาเลยสิบเอ็ดเฮ้ยเอาเรื่องจัดและเจไหลมาต่อเนื่อง วายมานอนรอจังหวะนี้บวกไปห้าสิบสาม ยังไงโอ้โห นึกว่าจะไหลต่อกันยาวๆ ใส่เหนียวจัดหนักจัดเต็มให้พี่หน่อยน้องกิเลนซิ่งวันนี้พี่ขอซิ่งซิ่งหน่อยค่ะไปจังหวะนี้ไหลมาแล้วมาพอให้บวกไปก่อนเลยเจ็ด เฮ้ยและผักกาดไหลมาเต็มกระดานจังหวะนี้แปดร้อยสี่สิบ คิวไหลมาต่อเนื่องอีก ศูนย์จุดสามห้า โอ้โหรางวัล super mega แปดร้อยห้าสิบสี่ไหลกันต่อลุยกันปุยหลุยกันไป ไหลกันปุยหลุยกันไป ไปค่ะจัดหนักที่สามสิบหมุนเลยแล้วกันที่ตั๋วเก้า อือหือขอเน้นๆหน่อยได้หรือเปล่าจ้าน้องกิเลนซิ่งคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ และพี่ๆคนไหนอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปเด้อ ยังไงและวายมันรอจังหวะนี้เต็มกระดานเจ็ดสิบสี่ เฮ้ยและเจไหลมาต่อเนื่องครึ่งกระดานอีกยี่สิบเจ็ด เอาแล้วและถุงทองไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไปสิบสาม อือหือวายมันรอจังหวะนี้เต็มกระดานสามสิบสามและน้องผักกาดไหลอีกจังหวะนี้หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา รางวัล super mega หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ สวยงามมากแม่ ปังปุริเย่ไปค่ะลุยกันต่อเลยดีกว่าโค้ดลับที่สองนะคะคำว่าเดียว หมับเขาให้เหรียญไหลมาก่อนเลยบวกไปสิบ เอ้ยแล้วจังหวะนี้ Y มาเชื่อม K บวกไปก่อนเก้าและสิบไหลมาต่อเนื่องบวกไปอีกสาม Y มารอถุงทองจังหวะนี้บวกไปยี่สิบเจ็ดอุ้ยเอาเรื่องจัดและ A ไหลมาต่อเนื่องอีกบวกไปสาม จังหวะนี้ไหลมาอีกแล้วนะคะแปดสิบหก Y เต็มแถวหมับเขาให้สองร้อยสิบ อื้อหือเน้นเน้น เนื้อเนื้อเน้นเน้นรางวัลเมกาสามร้อยห้าสิบเอ็ด ไปค่ะลุยกันต่อเลยดีกว่า ไหลปุยลุยไป น้องกิเลนซิง จัดให้พี่หน่อยพี่อยากได้แบบจัดหนักจัดเต็มได้หรือเปล่า K ไหลมาต่อเนื่องบวกไปเจ็ดอุ้ยจังหวะนี้ A ไหลมาแล้วนะคะบวกไปหก Y มาเชื่อมสิบอีกจังหวะนี้เต็มกระดานสามสิบห้าผักกาดไหลมาต่อเนื่องเต็มกระดานอีกเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า J ไหลมาอีกโอ้โหบวกไปสอง Y มาเชื่อมผักกาดอีกจังหวะนี้สามร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้น้องผักกาดวันนี้ อยากกินผักเลยทีเดียว รางวัล super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ สวยๆไปเลยแม่เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อผักกินซะหน่อยแล้ว อือหือเต็มกระดานอย่างเดียวเลยเนาะ ไปค่ะจังหวะนี้ไหลมาก่อนเลยห้าและ A ไหลมาต่อเนื่องขึ้นกระดานบวกไปแปด ไปค่ะไหลอย่าหยุด ฉุดไม่อยู่ ขยับตัวหน่อยแล้วกันไปที่ตัวยี่ สวยขยี้ใจแน่นอนค่ะวันนี้น้องกิเลนซิงของเราขอท้ายซิงซิงหน่อยได้หรือเปล่ามับให้ A ไหลมาก่อนเลยบวกไปสิบสอง เอาไงเนี่ย กิเลนซิงจะเล่นฉันอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ยังไง J ไหลมาก่อนเลยขึ้นกระดานบวกไปอีกเก้า Q ไหลมาต่อเนื่องจังหวะนี้และมี Y มาเชื่อม A เต็มกระดานอีกจังหวะนี้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พูดไม่ทันขาดคำ พูดอยู่แมปแมป รางวัล super mega สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ จัดหนักจัดเต็มให้หนูอีกแล้วนะคะน้องกิเลนของเรา ไปค่ะรีบมาตามรีบมาตามกันได้เลยเด้อสูตรนี้บอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆ A ไหลมาต่อเนื่องเลยบวกไปสี่ ยังไงแล้วมี Y มาเชื่อมอีกสามสิบเอ็ด เฮ้ยแล้ว Y มานอนเราจังหวะนี้ไหลไปอีกเก้าสิบหก โอ้ยนึกว่าน้องผักกาดช่องสองจะลงนะไม่งั้นไหลยาวๆ ไปค่ะลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะคะไหลปุยหลุดไป สิบไหลมาเต็มกระดานก่อนเลยนะคะแปดสิบและ Q ไหลมาต่อเนื่องอีกครึ่งกระดานบวกไปสิบเจ็ด Y มานอนรอแบบนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยเต็มกระดานสามร้อยยี่สิบแปด เฮ้ยและผักกาดไหลมาต่อเนื่องอีก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ โอ้ไหลไม่อยู่ฉุนไม่อยู่จริงๆนะคะน้องกิเลนซิ่งของเรา โอ้วันนี้น้องผักกาดนี่เขามาดีจริงๆนะรางวัล super mega สองพันหนึ่งร้ ร้อยสามสิบเจ็ด สงสัยวันนี้ต้องไปซื้อผักมากินซะหน่อยแล้วโค้ดลับที่สามนะคะคำว่าอยู่ไปค่ะแล้วเหรียญไหลไปก่อนเลยจังหวะนี้บวกไปหกขอไหลแบบจัดหนักจัดเต็มแบบเมื่อกี้อีกได้หรือเปล่าโอ้โห กินเลนซิ่งขอแบบเน้นๆเนื้อเนื้อหน่อย ยังไงเหลืออีกห้าหมุนมับให้จังหวะนี้เจไหลมาก่อนเลยบวกไปยี่สิบสองเหรียญไหลมาต่อเนื่องบวกอีกเจ็ดสิบแปดแล้ววายมาเต็มกระดานจังหวะนี้ไหลมาอีก สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผามากแม่ รางวัล super mega สี่พันสองร้อยหกสิบ งั้นวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ